อ่ำเป็ดพี่น้องเฮ็ดสุกแล้วนะคะบัดนี้อุ้งอิงซีมเบิ่งนะคะว่ามันสิแซ่บปานใด นี่ต้มเป็ดจ้าต้มเป็ดนะพี่น้องเนาะต้มเป็ดจ้ากินกับลาบเป็ดอ่ำเป็ดนะจ้าต้มเป็ดคุณนะพี่น้องกวนหุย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 โอ้ใส่ใบมอนด้วยเหรอคะโอ้จวด
บ่พอได้บ่
ข้าวคั่วอยู่ในตลับนั้นจ้ะปลาข้าวต้มปลาสวัสดีค่ะมื้อนี้เฮียเราเฮ็ดอันนี้ด้วยจ้ะ ลาบเป็ดจ้ะ ลาบเป็ดจ้ะ นี่จ้ะเป็ดล้วนไว้แล้วนี่ลาบเป็ดนะคะอ่ะใส่หยังเนี่ยจัดไป ข้าวคั่ว นี่มือเชฟมาไงเถอะ <laughs> ครัวบ้านๆนะจ๊ะ พริกจ้า
พอบ่นี่
พอแล้ว
อ้าว บ่ได้ดอก เอาไหม
เลย ต่อเลยจ้ะ ผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า ครัวบานๆเด้อพี่น้องเด้อ มะนาว เฮาสิเฮ็ดอ่ำเด้อพี่น้องอ่ำนี่คือใส่เลือดเป็ดนำเนาะพี่น้องเนาะบีบมะนาวลงไป หลังจากนั้นเราก็ ใส่บักนาวอีกบ่ทันสุกปานใดฮึบ จ้า อยู่ในหม้อจ้า เอ้ยอ่ะชิมดูครับ เป็นไงครับ แซ่บบ่ เบิ่งพ่อครัว อ้าวต่อไปค่ะใส่หอมจ้า ใบมะกรูดหอมต้นหอมผักชีแล้วก็หอมซอยเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปแล้วก็คนจ้าอันนี้เฮาจะเฮ็ดอ่ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะให้ขอดูเลือดก่อน อันนี้จะอ่ำก็คือสุกทุกอย่างแล้วนะคะเราก็ใส่เลือดจ้า ใส่เลือดลงไปจ้าอันนี้อ่ำเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยพี่น้อง อันนี้สุกทุกอย่างแล้วนะคะเอาเลือดใส่อย่างเดียวนะคะเลือดเป็ดเพิ่นว่ากินแล้วแบบดีนะพี่น้องเนาะ อันนี้อ่ำเป็ดจ้า อ่ะชิมมึงดู อ่ะ ซิมอ่ำเป็ด เป็นไง
สุดยอด จ้ะ
สุดยอดแซ่บโอเคจ้ะพี่น้องจ๋า นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะมื้อนี้อุ๋งอิ๋งมีนี่จ้ะอ่ะ insert นะครับ อ่ำเป็ดพี่น้องเฮ็ดสุกแล้วนะคะบัดนี้อุ๋งอิ๋งซิมเบิ่งนะคะว่ามันสิแซ่บปานใด แซ่บค่ะเอาเปรี้ยวใส่จังไงบ่ อ่ำเป็ด
บ่เปรี้ยวพอละ
ใส่เลือดเป็ดนำจ้ะ แซ่บ สวัสดีค่ะ